สบายดีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้นสุวันนะพน CHANNEL นะเจ้ามื้อนี้ก็มาอ้นสิพามาเบิ่งอันบรรยากาศว่าบุญส่งเฮือเนาะอยู่ที่อันบ้านดงโดกเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามีบรรยากาศเป็นแนวใดได้เนาะเพราะว่านี่ก็ยังบ่ฮอดบุญออกพรรษาเทื่อเนาะแต่ก็มีการส่งเฮือบริเวณอ่าอยู่อันเขาเอิ้นว่าเมืองไชทานีเนาะอยู่ดงโดกเอ่ออยู่หลังมอซอพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเป็นที่จอดรถของท่านผู้ชมที่จะต้องมาเบิ่งอ่าบุญส่งเฮือนะเจ้าบรรยากาศแบบคึกคักเลยนี่เนาะก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเอ่ออยู่สนามช่วงเรือเลยอยู่ที่อ่าสนามบ้านดงโดกนั่นเนาะพี่น้องอยู่หลังอ่าคณะป่าไม้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ้วนสิพาไปเบิ่งพี่น้องเจ้าเนาะอยู่นี่ก็จะมีขายประเภทของกินเนาะอันนี้ก็จะเป็นโรตีเครปญี่ปุ่นเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็จะมาวางขายให้คนที่มาเที่ยวชมงานบุญเนาะอันนี้ก็จะเป็นขายเกี่ยวกับของเล่นเนาะ
นี่เนาะเป็นภาพบรรยากาศบุญช่วงเรืออยู่
ของเล่นบ่ว่าจะเป็นของเล่นเด็กเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยก็จะมีอ่ามาเบิ่งกับพ่อกับแม่เนาะ
บ้านดงโดกพี่น้อง คนมาหลายเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็น
เนาะเป็น ก็จะมีร้านค้า
อยู่อั่น
ต่างๆขายขนมขาย
หลังอันคณะป่าไม้ของมชพี่น้อง
หลายอย่างเลยพี่น้องเราก็เดี๋ยวบ่าวอ้นก็สิพาเลาะไปเบิ่ง
เป็นบึงขนาดใหญ่เนาะอยู่ทางหลัง
อ่าว่ามีอิหยังแหน่พี่น้อง
ของช่วงเรืออยู่บ่อนนี้เนาะ
แล้วก็จะมีอั่นเกมอิหยังบ่ของละเล่นอิหยังแปลกแปลกบ่เนาะคือกับประเทศไทยบ่พี่น้องเนาะอันนี้
ภาพบรรยากาศพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นวงดนตรีเดี๋ยวเรากำลังสิออกมาพี่น้องโอ้เนาะ
มาที่สองแล้วห้องให้มาสามสองมามามาสามสองห้องให้มามาน้ำเงินสามสองห้องให้เออมาสามสองห้องให้เอามามาสามสองห้องให้พอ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 มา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 
ไกล สีก็เข้ามาพี่น้อง
มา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 โอ้ยพอแล้วมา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 แม่เด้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 เอาสามสองห้องให้เด้สามสองห้องให้มานี่ฟ้าเลยเกินอ่ะเอเอาไปเดียวเอเอาสามสองห้องให้
ฟังต้นไม้
เอาเอาสามสองห้องให้เอามาแม่เหลือเดียวมาเสมอมาสามอัน ปานนั้นเสียวเด็ก
เจ้าเรือลำหนึ่งก็บรรจุคนได้เจ็ดคนเนาะเจ็ดสีพายพี่น้องก็เป็นการแข่งขันกันระหว่างบ้านต่อบ้านเนาะเขตคุ้มบ้านของเมืองไชทานีพี่น้องก็เป็นการสร้างสรรค์บรรยากาศก่อนที่จะฮอดบุญออกพรรษาตัวจริงเนาะที่ท่าวัดจันทร์พี่น้อง
แต่ละรอบแต่ละรอบ แล้วก็สี่โมงประมาณนี้ หลังจากบรรดาท่านบรรดาแขก สมบัติ
อันที่เห็นนี่นี่เฮาก็น่าจะเป็นการละเล่นเนาะพี่น้องก็เป็นการจกสลากถ้าจกถืกอ่าเลขตัวใดก็จะได้รับเงิน
เสียดายจะว่าเวลามันเบิดไวมัน
ตามซองตัวนั้นเลยพี่น้องอันนี้บ่าวอ้นก็บ่ได้เล่นเทื่อ
เนาะ มันจะได้สู่ต้นกันฮอดสองโมงยังมาจากทีมงานทั้งลูกไส้กบเอาทางนาทมเนาะดงแสงจันทร์จะเป็นพี่น้องมาจากทางต่างเมืองต่างแขวงมาจากทางต่างประเทศ
อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้อง
จะมามีการบนเสือตั้งแต่วันนี้เป็นมื้อสุดท้าย ในงานบุญส่งเฮือ หนองใหญ่ตู้ไผ่กสิกรรมป่าไม้นักศึกษาปัญญาชนทุกคนทุกท่านผู้อาจารย์ ให้มีการบนเสือเป็นมื้อสุดท้ายเนาะเมื่อนี้เรียกว่าเป็นมื้อวันที่เบอร์
ของเป็ด ของได้เอาไปเลยพี่น้องของเป็ด โอ้บ่เข้า บ่เข้า
อันทางด้านนี้เนาะก็เป็นการซัดปูเป้าเนาะพี่น้องก็จะคล้ายๆอยู่กับประเทศไทยเนาะก็เป็นการละเล่นก็บุญช่วงเรือเบื่องานวัดต่างๆก็จะมีเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นการยิงเป้าเนาะด้วยปืนปืนอัดลมเนาะพี่น้องอันนี้บ่าวอ้นก็บ่ได้เล่น อันนี้ก็บ่าวอ้นอยากให้เห็นภาพบรรยากาศว่าอยู่อั่นบุญช่วงเรืออยู่บ่อนนี้เนาะร้าน กับความครึกครื้นเนาะ ก็มีหลากหลายเนาะที่กีฬาที่จะเล่นนะพี่น้อง
กีฬาของเป็ด โยนบ่วงเข้าคอเป็ด เอ่อ บ่วงละห้าพัน ห้าบ่วงสาวพัน ห้อยสามบ่วง เอ่อ คล้องได้เอาไปเลยพี่น้อง
คนหลายอีหลีพี่น้อง เต็มสองฟากฝั่งเลยพี่น้อง อันนี้ขนาดอ่าเป็นการแข่ง แข่งขันสีพายแค่เจ็ดคนเนาะ ถ้าเป็นอ่าระดับอันอยู่ท่าวัดจันทน์ก็น่าจะคึกคักกว่านี้เนาะ เพราะว่าหลายปีแล้วเนาะประเทศเราบ่ได้จัดเนาะพี่น้อง ก็ทุกคนก็มีความกระหายที่อยากจะออกมาสังสรรค์ออกมาเล่นเนาะพี่น้อง ก็มีหลายแนวเล่นเลยอยู่ในบุญช่วงเรือเนี่ยพี่น้อง นี่พระอ้นจะพามาเบิ่งตัวนี้
เรือเนาะกำลังออกมาพี่น้อง มีจักคนวะ ช่วงเรือบ้านดงโดก
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเนาะพี่น้องการแข่งขันสีพายเรือช่วงเจ็ดคนเนาะอยู่เขตบ้านดงโดกเนาะหรือว่าเมืองไชทานีเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นแรงใจให้บ่าวอ้นในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงเรือออกกำลังกาย
เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าบ่าวอ้นสิพาไปอ่าไปเที่ยวชมบ่อนใดแด่เนาะ